สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของพลเมืองขยายเรื่องท้องถิ่นเชื่อมความคิดสังคมกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ในเสียงเปลี่ยนเมืองนะคะ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16:30 น.ค่ะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องผู้ลี้ภัยค่ะ จากเดิมกลุ่มนี้ต้องอยู่ในศูนย์พักพิงอยู่ในสถานะรอคอยความช่วยเหลือไม่สามารถเดินทางออกมานอกพื้นที่ได้ถ้าไม่ได้รับอนุญาต วันนี้บางส่วนสามารถออกมาทำงานรับจ้างทั่วไปได้อย่างถูกกฎหมายนะคะ หลังจากที่มีมติครม.เมื่อสิงหาคม 2568 และมีผลบังคับใช้ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาให้สามารถออกมาทำงานได้ 1 ปีค่ะคุณผู้ชม ท่ามกลางโจทย์แรงงานกัมพูชากลับบ้าน วันนี้กลุ่มแรงงานผู้ลี้ภัยที่รัฐเปิดช่องให้สามารถทำงานได้ 40,000 ตำแหน่งออกมาทำงานเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานของประเทศไทยนะคะ ถือเป็นมิติใหม่ในรอบ 40 ปีที่รัฐยอมปลดล็อกเงื่อนไขด้านความมั่นคง แล้วก็นำไปสู่เรื่องสิทธิมนุษยชนมากขึ้นค่ะ เป็นความก้าวหน้ามากกว่าที่เคย และปฏิเสธไม่ได้ว่า นี่เป็นมาตรการเป็นประตูเรื่องการบริหารจัดการคืนความเป็นมนุษย์ให้ผู้ลี้ภัยหลังก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศตัดงบประมาณช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในโครงการต่างๆ ก็ทำให้ค่ายผู้ลี้ภัยได้รับผลกระทบ ทั้งเรื่องอาหารสาธารณสุขการศึกษาและการเป็นอยู่ เวลานี้มีผู้ลี้ภัยวัยแรงงานในศูนย์พักพิงชั่วคราวตามแนวพรมแดนไทยเมียนมา 9 แห่งใน 4 จังหวัด 4 จังหวัดคือแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ถือเป็นกำลังสำคัญภายในประเทศที่จะเข้ามาช่วยผู้ประกอบการ ช่วยเคลื่อนเศรษฐกิจไปด้วยกัน โดยเฉพาะงานรับจ้างงานทำสวนในฝั่งภาคตะวันออกของประเทศไทย อย่างก่อนหน้านี้ค่ะสวนลำไยที่จันทบุรี ประกาศหาแรงงานมาทดแทนแรงงานกัมพูชาที่กลับบ้านนะคะหรือว่าเกษตรกรไร่อ้อยแถวแถวสระแก้วแถวแถวจันทบุรี ตอนนี้ก็เริ่มร้อนใจกำลังจะถึงฤดูการเปิดหีบอ้อย ก็กังวลเรื่องแรงงานขาดแคลนค่ะ ดังนั้นการเปิดให้ผู้ลี้ภัยซึ่งอยู่ในค่ายในศูนย์พักพิงชั่วคราว ฝั่งตะวันตกของประเทศเดินทางข้ามมาฝั่งตะวันออกมาทำงานช่วยผู้ประกอบการ ถือเป็นนโยบายที่มาถูกที่ถูกเวลา ช่วยแก้ปัญหาแรงงานได้ด้วย ช่วยคืนความเป็นธรรมความเป็นมนุษย์ให้กับผู้ลี้ภัยได้พึ่งตัวเองด้วยนะคะ นโยบายนี้ นำร่องในพื้นที่แรกคือสระแก้วค่ะ ได้รับผลกระทบหนักมากที่สระแก้ว เพราะว่าการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาเศรษฐกิจก็กระทบไปด้วยแรงงานก็กระทบไปด้วยสระแก้วเป็นจังหวัดที่ปลูกอ้อยมากที่สุดของประเทศไทยเลยนะคะ เขาปลูกอยู่ที่ 444,000 ไร่ เวลานี้ต้องการแรงงานมาทดแทนอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ 11,000 กว่าคน ต้องการมาด่วนเพราะอยากจะให้ทันฤดูหีบอ้อยในเดือนธันวาคมยาวไปจนถึงมีนาคมปีหน้า เขาเป็นที่รู้ดีกันนะคะว่าถ้าไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทัน จะสร้างความเสียหายแก่ห่วงโซ่อุตสาหกรรมน้ำตาลมหาศาลแค่ไหนค่ะ ซึ่งล่าสุดนี้ค่ะเกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐนะคะ สมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย มีผู้ประกอบการ และคณะกรรมาธิการความมั่นคงสภาผู้แทนราษฎรค่ะ เขาจัดกิจกรรมนำร่องพาผู้ลี้ภัยจาก9ค่ายลงพื้นที่ศึกษาดูงาน ไปที่โรงทอผ้า ไปที่สวนลำไย ไปดูอุตสาหกรรมน้ำตาล และไปที่ไร่อ้อยค่ะ เพื่อให้ผู้ลี้ภัยได้เห็นภาพสถานที่ทำงานที่พักจริงๆ ก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนการขออนุญาตทำงานตามระเบียบราชการ คุณธเนศแสงทองศรีกมลนักข่าวจากทีม Decode.plus ลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้ค่ะ
แรงงานกลุ่มนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับทางจังหวัดมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองมันจะเข้าสู่ฤดูกาลที่จะต้องตัดอ้อยแล้วนะครับ แล้วก็โรงงานเขามีระยะเวลาการเปิดหีบเนี่ยเข้าโรงงานเนี่ยภายใน4 เดือนนะครับ ก็จะช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวเกษตรกรแล้วก็โรงงานได้นะครับ ก็สามารถตัดอ้อยได้ก็ผลผลิตไม่เสียหายครับ
คือผมบอกตรงคือคำว่าลี้ภัย เขาไม่ได้เป็นคนเกเรคือประเทศเขารบกันเขาต้องอพยพแล้วมาอาศัยอยู่เมืองไทยเพราะอยู่ที่ บ้านเขามันไม่ปลอดภัยแต่ตอนนี้พอเขามาศูนย์อยู่ในศูนย์อพยพ เขาก็อยากมีงานทำให้มีรายได้เพราะในศูนย์อพยพเขาได้แค่กินไปวันๆเท่านั้นเอง ถ้าสมมติ เขามาทำงานตัดอ้อยพอเขาตัดเป็นแล้วเขาได้วันหนึ่ง300 400หรือขยันหน่อยได้500ใครก็อยากจะมาครับ ถ้าเขาออกมาตัดอ้อยเนี่ยเกิดเขาได้เงินดีขึ้นมา ปีหน้าเกิดคนอยากมาเยอะอย่างเงี้ย เขาก็ต้องไปเล่าให้กันฟัง ประสบการณ์ปีแรกมันต้องลองกัน
ฟังจากเสียงก็รู้เลยค่ะ ผู้ประกอบการพร้อมอ้าแขนรับผู้ลี้ภัย แต่การจะให้ผู้ลี้ภัยก้าวออกจากรั้วค่ายอพยพศูนย์พักพิงไปสู่ไร่อ้อย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เรามาดูว่าถ้าผู้ลี้ภัยจะไปทำงานนอกพื้นที่ผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง 6 ขั้นตอนเดี๋ยวไล่เลียงให้ฟังค่ะ เริ่มจากการคัดเลือกแรงงานในศูนย์พักพิง จากนั้นต้องเข้าสู่กระบวนการขออนุญาตทำงานนายจ้างต้องส่งรายชื่อแรงงานให้กับจัดหางานจังหวัดต้นทางแล้วก็ขออนุญาตออกนอกพื้นที่ผ่านกระทรวงมหาดไทยค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่ 4 รายงานตัวภายใน 48 ชั่วโมง หากขออนุญาตทำงานเกิน 6 เดือน ต้องรายงานตัวทุกๆ 4 เดือนค่ะ แล้วก็ต้องมีขั้นตอนการตรวจสุขภาพ ทำประกันสุขภาพ โดยแรงงานหรือผู้ลี้ภัยต้องจ่ายค่าใช้จ่าย 2,100 บาทต่อปีนะคะ จนมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือออกใบอนุญาตทำงาน โดยสำนักงานจัดหางาน ครั้งละไม่เกิน 1 ปีค่ะ ขั้นตอนดูเหมือนจะยุ่งยากแต่ก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญของกลุ่มผู้ลี้ภัยที่พวกเขาจะได้ออกจากรั้วค่าย สู่การทำงานได้รับการยอมรับเหมือนแรงงานข้ามชาติกลุ่มอื่นๆ อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
မမနုခိုလဲနေအဝဲ ဒီတော့တော့ အဝဲတက်ခွဲတဲ့ရအော်ထောလေပိုကောခိုင် ပွဲကောကတဲ့နေဘကဘာဟီနေမနော်မနုခိုလဲနေဘမေကွာကဒါကလာจอတဲ့ဒိုတူလိုဝနေနေလူရှိပလက်လီခိုဒီ လာ เอาไว้ให้โอตโจตลอลคนนี้ แต่โจตลอมาตะเก่านะเนนี่ลุชิเบคนนี้อเด เอาไว้ดีตัวดอตาลอตลุยนี่บตื้อเอาไว้ ตาขวดยาชูญาตะปตอมาปกบาฮีนี่ มามนั่นแหละคือไปคือมาเนี่ยเดก็เก็บไปเก็บผู้ได้เลย ที่พวกผู้ชอดแต่ดูผู้ตัวผู้ก็สิเกาะ พอแล้วเอาไว้ชอดแต่ เอาไว้ ตาตอนละคนนาที่พันแล้วตาได้ดักแหล่โอ้ตัวเด้เก็บไปแปลผู้ได้สีเกมไว้
ประมวลภาพให้ชมเป็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกเป็นความเคลื่อนไหวของรัฐบาลผู้ประกอบการและตัวผู้ลี้ภัยเองนะคะในการที่จะทำให้ผู้ลี้ภัยสามารถยืนได้บนขาของตัวเองแต่จะทำอย่างไรให้สิทธิการทำงานของผู้ลี้ภัยไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือแก้ปัญหาชั่วคราวแต่เป็นเรื่องของการรับรองสิทธิมนุษยชนระยะยาวด้วยวันนี้คุยกันกับพี่โดมศิววงศ์สุขทวีนะคะที่ปรึกษาเครือข่ายปฏิรูปการโยกย้ายถิ่นฐานพี่โดมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โดมลงพื้นที่สระแก้วด้วยค่ะมีข้อสังเกตอะไรที่น่าสนใจจากการลงพื้นที่รอบนี้ไหมคะ
เบื้องต้นผมต้องเริ่มต้นว่าการมีมติอนุญาตให้ผู้หนีภัยการสู้รบสามารถทำงานได้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างน้อย2เรื่องครับก็คือภาระของรัฐบาลไทยที่ต้องเข้าไปดูแลรับผิดชอบต่อกลุ่มนี้หลังจากที่ความช่วยเหลือจากต่างประเทศถูกตัดไปนะครับอันที่2ก็คือการทดแทนแรงงานที่กำลังขาดแคลนในปัจจุบันนะครับผมว่ามันเป็นทางออกที่ค่อนข้างสร้างสรรค์มากนะครับ กรณีของการที่มีการประสานงานความร่วมมือการนำตัวกรรมการ ผู้ หนีภัยที่ไปดูงานพื้นที่ทำงานที่สระแก้วนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโมเดลแรกนะครับที่มีการเตรียมพร้อมในจังหวัดปลายทางนะครับเราไม่พูดถึงการจัดหางานในพื้นที่ต้นทางที่เช่นแม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่พื้นที่พักพิงชั่วคราวตั้งอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากรณีของสระแก้วหรือจันทบุรีก็ดีเนี่ยเป็นจังหวัดปลายทางที่มีความต้องการแรงงานสูงนะครับแล้วก็มีความ ระยะทางก็ไกลถ้าบอกว่าเป็นความ ท้าทายของตัวผู้หนีภัยก็ถือได้ว่ามีความท้าทายครับเพราะว่าที่ผ่านมา 40 ปีเนี่ยเขาไม่เคยออกนอกพื้นที่ พื้นที่พักพิงมาก่อนนะครับการเดินทางข้ามจากชายแดนตะวันตกไปยังตะวันออกเนี่ยก็มีความท้าทายอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของข่าวลือที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาครับที่มีการปะทะกันในพื้นที่ชายแดนเนี่ยก็มีความกังวลใจอยู่ในหมู่
ค่ะ อืม
ผู้หนีภัยการสู้รบครับว่าเขาจะเผชิญกับความไม่ปลอดภัยในพื้นที่ตะวันออกด้วยหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางสมาคมสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยก็ดีก็ทางจังหวัดสระแก้วก็ดีเนี่ยก็ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมเรื่องนี้แล้วนะครับก็แสดงให้เห็นว่า ทางจังหวัดสระแก้วมีความพร้อมที่จะจัดการแล้วก็ต้อนรับกลุ่มผู้หนีภัยการสู้รบให้เข้ามาสู่จังหวัดสระแก้วเพื่อเข้ามาทำงาน ใน ภาคการผลิตที่ต้องการโดยเฉพาะใน ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแผนการที่จะตั้งศูนย์การเกษตรขึ้นในจังหวัดสระแก้วด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นความร่วมมือที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรมมากนะครับ แล้วก็เป็นจังหวัดแรกที่เป็นจังหวัดปลายทางที่ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมานะครับ
อืม
ถ้าเกิดไม่รวมจังหวัดต้นทางนะครับ
ค่ะดูแล้วเรื่องของ skill การทำไร่อ้อยเนี่ยเท่าที่สอบถามข้อมูลจากน้องนักข่าวที่ลงพื้นที่คือดูวันเดียวน่าจะทำได้แต่ลักษณะการจ้างงานเนี่ยมันเป็นยังไงคะพี่โดมมันเป็นการจ้างงานเฉพาะฤดูกาลระยะสั้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับในการ งานในภาคการเกษตรกรณีของไร่อ้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นงาน ฤดูกาลนะครับ ก็อย่างที่คุยไปก็คือมันจะมีใช้เวลาประมาณ4 เดือนนะครับ แล้วก็
อืม
พอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานมากขนาดนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในงานภาคการเกษตรเนี่ยก็ยอมรับตรงๆครับ ก็มีความท้าทายในแง่ของการบังคับใช้มาตรฐานการงานนะครับจะต่างกับงานที่อยู่ในภาคการผลิตอยู่ในโรงงานที่ทำงาน
อืม
8 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะค่ะ
มีเวลาพัก1 ชั่วโมงได้ค่าแรงวันละ330 50 บาทแล้วแต่พื้นที่ไป
อืม
แต่ในภาคการเกษตรเนี่ยมีแนวโน้มของการทำงานเต็มที่เพื่อให้ได้เป้าหมายที่ต้องทำถ้าเกิดทำไม่เสร็จเนี่ยผลผลิตก็จะเสียหายนะครับ
ค่ะ
มันจึงอาจจะไม่สามารถที่จะล็อกได้ว่าทำงานวันละ8 ชั่วโมงนะครับ
อืมค่ะค่ะเดี๋ยวต้องดูเรื่องมาตรฐานการทำงานกันอีกทีหนึ่งแฟงเหลือเวลาสั้นค่ะพี่โดมปิดท้ายสั้นๆนิดนึงว่าอันนี้เป็นก้าวแรกในการเปิดค่ายเพื่อให้เขาได้พึ่งตัวเองแต่ระยะยาวเรื่องสิทธิมนุษยชนสัก30นาทีสุดท้าย30วิสุดท้ายพี่โดมฝากอะไรดี
แต่ว่าก็มีการ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ได้ครับผมว่าจังหวัดต่อไปเนี่ยก็คือ การจัดการศึกษาทั้งภายในพื้นที่พักพิงชั่วคราวนะครับ การอนุญาตให้เด็กออกมานอกพื้นที่พักพิงมาเข้าโรงเรียนได้นะครับ รวมถึงการเข้าไปเตรียมความพร้อมกันเข้าสู่สังคมไทย อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับอันที่สองที่สำคัญกว่าก็คือการพิจารณาประเด็นของคนกลุ่มนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เขาอาจจะไม่ใช่เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับ เขาอาจจะต้องไม่สามารถกลับประเทศต้นทางได้ อาจต้องพิจารณาถึงการให้เขาอยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นการถาวรซึ่งก็จะนำไปสู่สิทธิขั้นพื้นฐานในอนาคตครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะมีเรื่องที่ต้องทำต่อวันนี้ขอบพระคุณพี่โดมนะคะร่วมพูดคุยและประเมินสถานการณ์กับเรานะคะคงต้องตามกันต่อค่ะเราทุกคนต่างเป็นแรงงานผู้ลี้ภัยก็เช่นเดียวกันเขามีศักยภาพและสามารถเป็นแรงงานได้ดังนั้นปิดท้ายรายการวันนี้ทิ้งท้ายด้วยการเคลื่อนไหวของกลุ่มแรงงานไทยเนื่องในวันคุณค่าสากลนะคะวันงานที่มีคุณค่าสากล7ตุลาคมที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวเรื่องการสร้างหลักประกันให้กับพี่น้องแรงงานทิ้งท้ายไปด้วยคลิปนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
วันที่ 7 ตุลาคมของทุกปีนะองค์การแรงงานระหว่างประเทศกำหนดให้เป็นวันงานที่มีคุณค่าสากล ซึ่งเราจัดกิจกรรมตั้งแต่ปี 2547 มาแล้วทุกปี เพื่อที่จะยืนยันในเจตนารมณ์ว่างานที่มีคุณค่านั้นเนี่ยจะนำไปสู่ความมั่นคงของคนงานนำไปสู่การพัฒนาประเทศ ให้ยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือระดับนานาชาติก็ดี และอีกอันหนึ่งก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดวันนี้ก็คือเรื่องของการที่เราเรียกร้องรณรงค์ให้รัฐบาล ได้พยายามสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของการจ้างงานที่มั่นคงเพราะปัจจุบันมีการจ้างงานชั่วคราวการจ้างงานระยะสั้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยอันนี้มันทำให้คนงานเนี่ยไม่มีความมั่นคงในการทำงาน แล้วก็ไม่มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องของความยากจนความเหลื่อมล้ำที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
งานที่มีคุณค่าคืองานที่ลูกจ้างทำงานอย่างมีศักดิ์ศรีต้องมีรายได้ที่เพียงพอ คนงานสามารถจัดตั้งสหภาพได้ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบในระบบหรือแรงงานข้ามชาติทุกคนต้องสามารถรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างอำนาจในการต่อรองได้
ก็อยากให้ท่านอนุทินได้ฟังเสียงแรงงานทั่วประเทศนะคะ ให้ได้มีเขาเรียกว่าสวัสดิการที่ดี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบ่แม่นเฮ็ดงานเมื่อยตายถิ่มซื่อๆบ่มีหยังก็อยากจะให้ค่าแรงนะคะ เท่าเทียมกันทั่วประเทศค่ะ บ่แบ่งแยก